เป๊ะ
เจ้าน้องนภาเจ้า
สวัสดีเจ้า
มาแต่งตัวจะอันนะครับ
สวัสดีตอนเช้าเจ้า โอ้ย เตรียมตัวจะไปทำงานแล้วเจ้า
แล้วนี่จะไปไหนครับ
พาไปตากเจ้า
อ๋อตามทางไหนครับนี่
บนคนเจ้าไป แอลมองบรรยากาศตอนเจ้าสวัสดีเจ้า จะเอ๊ะโอ้ยหมอกเต็มเลย
อ๋อ บรรยากาศอันนี้เดือนอะไรเนี่ยทำไมมีแต่หมอกครับ
เดือน พฤษภาคมค่ะ
โอ้ยบรรยากาศแบบนี้คิดถึงบ้าน
กลับบ้านกันได้แล้วเจ้า
เดี๋ยวขอถามน้องนภาหน่อยครับ รองเท้าคู่นี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
งามก็เจ้า ไม่รู้ค่ะ
อ้าว
เจอติดเกาะขยะนะเจ้า
ฮ่าฮ่า
งามก็เจ้ายังไม่อยู่เลยเนี่ยไม่มาก
ครับ รีบอกใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้วพอเจอในกล่องขยะก็เลยเอามาซัก ใส่ได้พอดีเลยเจ้าเป๊ะ
อ๋อครับ
ได้นิดปัจจัยเลยเจ้า
นี่ก็เป็นภารกิจของน้องนภานะครับ ก่อนไปทำงานครับ
ขอยืมผ้าจิมเลยเจ้าเด้อ ใช่ของเรานะคะของใครไม่รู้นะคะ นี่แดดออกค่ะ
โอ้หมอกเต็มเลยครับดูครับ
หมอกลงแต่ไม่หนาวนะคะ
อากาศเย็นๆไม่หนาวครับเย็นนะครับ
หนาวนะเจ้าเนาะ
ครับก็ตากผ้าเสร็จแล้วนะครับเป็นภารกิจแบบนี้นะครับทุกเช้านะครับ ไม่ปั่นไม่ขึ้นมาตากข้างบนก็ตากในห้องนะครับ
ซักผ้านะคะ นี่ไปก่อนนะคะ นี่กะ
ไม่ครับวางข้างบนนั่นแหละครับคุณแม่ตากรองเท้าอ่ะ ถ้าจะให้ดีก็นู่นนะครับปลาแห้งใครไม่รู้ตาก
มีป่าแห้งด้วยเจ้า ของใครไม่รู้ค่ะ น่าจะมาตัดตอนเช้านี่เหมือนกัน บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ไปทำงานกันเถอะค่ะ
ครับผม
สายแล้วค่ะ
ไปเลิกงานมาไปไหนนะคะ
ไปเก็บผ้าเจ้าผ้าไปตากเลย
อ๋อผ้าไปตากด้วย แล้วก็เก็บผ้าที่ตากไว้ตอนเช้าใช่ไหมครับ มาค่ะ แต่
ยังอยู่ปกติ
ตอนเช้าอะไรนะ
หมอก
หมอก
ตอนนี้แดดออกแล้วค่ะ
ตอนนี้แดดนะครับ นี่นะครับ เลิกงานมาก็ต้องมาเก็บผ้าตากผ้า วันนี้เราไม่มีโอใช่ไหมครับ
เจ้า
เพราะอะไรไม่มีครับน้องนภาครับ
เพราะเป็นวันพุธค่ะ
อ๋อทุกวันพุธเราไม่มีโอนะครับ
ต้องค่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปดูรองเท้ากันนะคะว่าแห้งหรือเปล่าคะ มาแห้งอ่ะ รองเท้ามาแห้งอ่ะเจ้า
นี่ต้องมาตากไว้อย่างนี้ครับ
รองเท้ามาแห้งเจ้านี่ก็แห้งจะกรอบละ
เห็นไหมครับ ไอ้ที่แห้งก็เก็บไปเลยค่ะน้องนภานี่นะครับ
ก็จะลองใส่ให้ดู
ดี
เป๊ะ งามเจ้างามวะ
งามครับ
มันเลยอะ สวยไหมคะ
สวยครับ
รองเท้าฟรีค่ะ
เก็บมาจากขยะค่ะ
เกาของเขาจะแม่งเท้านะเจ้า เดี๋ยวไปตากเสื้อให้เหมือนกันนะเจ้าเราก็จะไปละ แล้วก็จะขึ้นมาเก็บนะเจ้า
ครับเก็บเสร็จก็ตากนะครับ
เสื้อขาวนี่เปิดกับบริจาคมาทั้งนั้นนะเจ้า แรง ชอบอะไรที่มันขาวสะอาดค่ะ ก็ใส่เสื้อสีขาวนะคะ ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าไปกลับเข้าห้องได้นะเจ้าไปทำกับข้าวต่อ
ครับงั้นเราก็ลากันเลยนะครับ
ค่ะสู้ๆนะคะคนขายแรงทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้นะเจ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าไปเข้าบ้านเจ้าเข้าห้อง